29 ธันวา 2563 8โมง55 นาที เวลาน้องแมวอ้วกนะครับ เราต้องรีบเช็ดตอนเปียก เพราะว่ามันจะเก็บง่ายนะครับ สาเหตุเพราะว่าเพิ่งกินข้าวเมื่อกี้เลย แล้วแมวไม่ได้กินน้ำตามนะครับ พอน้องไม่ได้กินน้ำตามก็จะเกิดอาการแบบนี้ มันจะไปติดลำคอเนาะ ติดลำคอ แล้วก็ทำให้ยังไงอะ ติดลำคอไง ก็จะไปติดลำคอน้อง เนี่ยครับ เห็นไหม ถ้าเราเช็ดตอนที่แบบเปียกๆอ่ะ มันจะเช็ดแบบง่ายมากเลย ไม่ต้องปล่อยให้แห้งแล้วเราก็เอาน้ำมาหยดนะครับ ถ้ามันแห้งเนี่ย เราต้องเอาทิชชู่ชุบน้ำแล้วเอาทิชชู่ชุบน้ำเปียกๆเลยแล้วมาปะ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 ให้มันละลายอ่ะ แต่ถ้าอย่างเงี้ย โอ้โห ถ้ากำลังอ้วกเนี่ยเก็บง่ายเลยครับ โอเคนะครับ นี่คือวิธีการนะครับ เห็นไหม เก็บเสร็จแล้วนะครับ ไปแล้วนะ